มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับประเด็นร้อนในเช้าของวันศุกร์และก็ยกให้เป็นวันศุกร์แห่งชาติด้วยนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับศุกร์วันนี้ครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจผมขอเริ่มต้นจากข่าวชาวบ้านก่อนเลยครับ หลายคนเดี๋ยวนี้ก็มีลูกหลานไปทำงานทำการอยู่ที่จังหวัดใหญ่ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่าไปทำงานอยู่ที่ตัวเมืองและก็ช่วงกลางวันนี้ก็จะปล่อยให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้สูงวัยนะครับ อยู่บ้านตามลำพังครับ นี่ก็เป็นจุดอ่อนหนึ่งของสังคมบ้านเรานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามิจฉาชีพรู้ว่าผู้สูงวัยอยู่ตามลำพังก็จะมีการ มีกิจกรรมที่ครับหลอกลวงนะฮะหลอกลวง ผู้สูงอายุครับอ่าเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะฮะขอดูเวลา ออกเมื่อวานนี้ครับอุณหภูมิ สถานการณ์ฝุ่นของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเมื่อวานนี้อากาศของบ้านเราดีแต่ไม่ดีมากครับถือว่าดีนะครับสถานการณ์ดีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อวานนี้ของอุบลนะครับก็ถือว่าดีครับแต่ว่าไม่ใช่ดีมากครับยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับไม่เกินเกณฑ์นะครับ จากทางด้านมติชนบอกว่าคุณตาวิทย์เป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลอกจับ หลอกจับสลากได้รางวัลแล้วก็รีดเงินครับลูกถ่ายคลิปโวยทำเพนกระเจิงครับ โชคดีที่ลูกช่วยไว้ทันครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ใช้ชื่อว่ายังยิ้มได้อยู่ครับ ลงคลิปโพสต์เรื่องราวเตือนภัยถึงการที่ลูกหลานนะครับปล่อยให้ผู้สูงวัยอยู่บ้านตลำพัง บอกว่าดีนะครับผมอยู่บ้านฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับ นะฮะฝากไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมแล้วก็คนที่ฟังรายการนี้ด้วย คือมีแก๊งครับ มาทำทีเป็นจับฉลากพอได้รางวัลแล้วก็จะให้เสียเงินครับ ฝากพี่น้องชาวนครพนมด้วยนะครับพร้อมกับมีคลิป ภาพนะฮะระหว่างเกิดเหตุการณ์โต้เถียงกันกับแก๊งมิจฉาชีพรวมทั้งหมดสองคนซึ่งคลิปดังกล่าวนี้มีการโพสต์ไปเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับและก็มีคนแสดงความคิดเห็นกว่าสามสิบสามความคิดเห็นกดไลค์ไปกว่าเก้าสิบเอ็ดและก็มีการแชร์ต่อถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครั้งถือว่าถ้าเผื่อภาษา Facebook เขาว่า engagement สูงนะครับ engagement นี่ก็คือหนึ่งคนเข้ามาดูสองคนที่กดถูกใจหรือไม่ถูกใจสามคนแสดงความเห็นสี่ก็คือคนที่แชร์ครับ อันนี้มีครบเลยครับมีทั้งเข้ามาดู แสดงความคิดเห็นกดถูกใจนะครับและก็มีการแชร์ต่อครับ โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางผู้สื่อข่าวหลังจากที่ดูแค่นี้แหละครับก็เลยต้องเดี๋ยวนี้นักข่าวเขามีการหาข่าวตาม Facebook ครับดูประเด็นจาก Facebook ก็เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในในพื้นที่ในพื้นที่หมู่สองบ้านสำราญตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ไปพบตัวผู้ใช้ Facebook ยังยิ้มได้อยู่ครับ มาทราบชื่อจริงว่านายชัชวาลใสส่องนะฮะอายุก็สี่สิบสองปีเป็นลูกชายของนายทองเหรียญใสส่องคุณพ่อนี้อายุแปดสิบหกปีครับ เผยว่าตนเองนี่เป็นคนที่โพสต์เนื้อหาดังกล่าวจริง เพื่อต้องการเตือนภัยถึงพี่น้องป้องปายชาวจังหวัดนครพนมทราบและก็ให้ระมัดระวังครับอย่าให้คนแก่อยู่บ้านตามลำพังครับ ขณะเดียวกันนักข่าวเองก็ไปสอบถามนายทองเหรียญใสส่องทีนี้ครับ ซึ่งเป็นคุณพ่ออายุแปดสิบหกปีนี่ครับอ่าดูนะฮะเป็นคุณพ่ออายุแปดสิบหกปีอันนี้เป็นภาพคลิปนะฮะที่ถ่ายเอาไว้ครับนะฮะ ซึ่งก็มีแก๊งมิจฉาชีพนี่ก็คือมาสองรายนี่ฮะคุณพ่อแปดสิบหกคุณลูกอายุสี่สิบสองครับ นายทองเหรียญวัยแปดสิบหกปีเล่าว่าวันดังกล่าวนี้ครับก็คือวันที่เกิดเหตุนี้ ตนเองได้เดินไปบ้านญาติที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเพื่อนอนเล่นผ่อนคลายร้อน เมื่อมองดูสายน้ำวน เมื่อมองสายชนนะครับแม่เรียกว่าดูแม่น้ำโขงอยู่ครับ นะฮะไม่ใช่ว่าตะวันขึ้นที่โขงเจียมนะอันนี้มือมองสายชนอยู่ ระหว่างนั้นก็มีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดครับ มีผู้หญิงสองคนเดินลงมาพร้อมกับชักชวนให้ตนเองนี้จับสลากแลกรางวัล สินค้าที่นำมาให้จับสลากก็เป็นสบู่จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ตนก็เลยลองจับสลากดูกล่องแรกก็ไม่มีรางวัล ไม่มีรางวัลอะไรคนขายเองก็คะยั้นคะยอให้ตนจับจับกล่องที่สองแต่ตนเองไม่ยอมจับคนขายก็เลยเปิดเปิดกล่องสบู่ไปเรื่อยๆครับนะเปิดไปเรื่อยๆครับจนมาถึงกล่องที่ห้าครับ ก็บอกให้ลองจับดูครับ ด้วยความรำคาญนะครับผู้สูงวัยแปดสิบหกปีรำคาญก็เลยจับ พอเปิดออกมา จากฝานะครับพบว่ามีรูปนาฬิกาครับ แหมคนตายนี่เออคนคนขายเขาทำตาโตเชียวโอ้โหคุณตาโชคดีจังเลย ได้นาฬิกาหนึ่งเรือน แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะ คุณตาซื้อได้เพียงแค่ราคาเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทเองเหมือนกันครับนี่มีนาฬิกานะครับบอกว่าโอ้โหสลากนี้นะครับ นาฬิกาเรือนหมื่นนี่ขายเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาท แต่ว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นตนเองก็เงินไม่พอนึกอยากได้ครับเห็นบอกว่าราคาเพียงแค่ สองพันสองร้อย อยากได้ แต่ว่าเงินไม่พอครับ และรู้สึกว่าคนขายนี่เอามือจับที่สะโพกนี่ก็หลายครั้งครับ จากสะโพกของคุณตานะครับหลายครั้งและคุณตาก็มีอาการเคลิ้มเคลิ้มคล้ายอยากจะควักเงินให้แก่เขานี่คล้ายๆกับโดนยาสั่งอะไรประมาณนี้ครับมีอาการเคลิ้มเคลิ้ม ก็เลยลุกเดินมาที่หน้าบ้านคนพวกนั้นก็ขับรถตามหลังมาตนเองก็ได้ไปขอเงินจากนางยงซึ่งเป็นภรรยานะครับ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าในกระเป๋าตัวเองมีเงินเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทโอ้โหคุณตานี่พกเงินออกจากบ้าน หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยครับผมเพียงแค่วันละสองร้อยนะครับคุณตา หนึ่งพันสองร้อย เอามายื่นแก่คนขายที่ประตูที่หน้าบ้านครับนะไปยืมไปขอเงินเมียมาพันหนึ่งตัวเองก็มีอยู่แล้ว หนึ่งพันสองร้อย ครับ แต่ว่าบังเอิญทีนี้ครับโชคดีคือลูกชายคือนายชัชวาลคนที่โพสต์เนื้อหานี่แหละครับ นอนอยู่ที่เปลข้างบ้านครับ ก็เลยร้องถามว่าเอาอะไรมาขาย เขาก็ตอบมาว่าอ๋อคุณตาโชคดีจับฉลากได้ต้องจ่ายเงิน สองพันสองร้อย บาทนะครับ ลูกชายเขาถามกลับว่านาฬิกายี่ห้ออะไรทำไมราคาแพงจัง แล้วก็ลุกมาจากเปลครับแล้วก็มาจับนาฬิกาเรือนดังกล่าวแล้วก็บอกว่าโธ่ ความจริงราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทด้วยซ้ำไปนี่ลูกชายว่านะครับ อะไรจะมาขายตั้ง สองพันสองร้อย จากนั้นคนขายที่มาด้วยกันสามคนก็รีบเดินไปที่รถเตรียมจะขับหนีครับ นายชัชวาลจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปดังกล่าวแล้วก็เดินไปที่รถยนต์แก๊งมิจฉาชีพบอกว่าห้ามถ่ายห้ามถ่าย ถ่ายคุณถ่ายไม่ได้คุณถ่ายไม่ได้นะครับแต่ลูกชายบอกว่าทำไมจะถ่ายไม่ได้ก็มือถือผมน่ะนะครับผม จากนั้นก็ดึงเงินจากผู้หญิงคนนั้นครับแล้วก็ถ่ายคลิปต่อไปเรื่อยๆครับพร้อมตะโกนเรียกเพื่อนอ่าโมโมโมเอาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง พวกนี้มาหลอกลวงนี่พอเฮ้าฟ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 ้าปรากฏว่าคนผู้นั้นรีบขับรถหนีไปครับ ซึ่งนายทองเหรียญบอกว่าโอ้โหถ้าเผื่อวันนั้นนะเกิดลูกชายนี่ ไม่นอนเปลอยู่ที่บ้านนะตนเองคงเสียเงิน สองพันสองร้อย บาทอย่างแน่นอนครับเห็นไหมฮะตอนแรกอาจจะนึกว่ามีการตำหนิลูกชายนะฮะวันๆไม่ทำอะไรมีแต่นอนเปลนะครับตอนนี้ลูกชายช่วยไว้ทันครับ โดยทางด้านคุณชัชวาลก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อดูลักษณะท่าทางและคุณพรคนพวกนี้ทำงานเป็นทีมนะ ไหนบอกว่าคนไทยทำงานทีมเวิร์กไม่เป็นนะครับเก่งเชียว ขณะที่ตนเองโวยวายก็มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนประกบพูดจาโน้มน้าวเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น แต่ว่าตนขณะนั้นตัวเองนี่โกรธมากครับจึงไม่ได้หัวซาครับคิดอย่างเดียวต้องถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานและก็ลงโพสต์เตือนภัยว่าแก๊งมิจฉาชีพมาถึงนครพนมแล้วครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับก็มีคุณยายนะฮะคุณยายท่านนี้ครับวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับซึ่งก็เป็นบ้านอยู่ติดกันก็เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่แล้ว ก็คล้ายๆกันเลย เคยมีแก๊งมิจฉาชีพนำพระพุทธรูปมาเร่ขายให้กับคุณทวด นั่งคุยตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงก็ไม่ไปไหน จนกระทั่งตนเองกลับมาจากวัดพบว่ายายทวดกำลังจะปลดสร้อยคอสองสลึงให้แก่มิจฉาชีพรายนั้น ทางด้านนางประวานมองเคนอายุเจ็ดสิบปีก็บอกว่าเห็นพวกนี้ พอเห็นพวกนี้ไม่ชอบมาพากลเลยคว้ามีดอิโต้ครับ คว้ามีดอิโต้จะไล่ฟันครับก็เลยวิ่งไล่หนีไปครับ แต่ว่าพวกนั้นก็ไม่วายนะ จะเวียนมาหายายทวดเพื่อหลอกขายพระครับโชคดีที่มีคนอยู่บ้านหลายคนพวกนั้นจึงล้มเลิกความตั้งใจครับทุกวันนี้ลูกหลานจึงไม่ยอมปล่อยให้คนแก่อยู่บ้านเพียงแค่ตามลำพัง หากไม่มีใครอยู่ก็ห้ามออกจากบ้านอย่างเด็ดขาดครับนี่ต้องระมัดระวังครับสังคมสมัยนี้เป็นสังคมที่ โอ้ เชื่อไม่ได้ครับผม เชื่อไม่ได้จริงๆนี่เป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นแรกนะครับ มาอีกประเด็นหนึ่งครับคล้ายๆกันเลยทีนี้ครับเป็นเรื่องที่คล้ายๆกันนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับคนที่ขาย รถยี่ห้อดังกล่าวนี้ก็ยังงงอยู่ว่า คนที่มาหลอกนี้ครับหลอกไปเพื่ออะไรนะครับ คือเป็นช่วงที่เขามีการโปรโมทขายรถครับ และก็อาจจะมีการดาวไม่สูงมากนัก และมีคนมาหลอกซื้อเป็นสิบกว่าคันครับ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่า เขาทำไปเพื่ออะไรครับ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าอ่าดูนี่ฮะเมื่อสักครู่นี้จาก Manager ออนไลน์ที่นี่มาจากทางด้านไทยรัฐที่นี้ครับ ทางไทยรัฐเขาเองก็ นำเสนอเรื่องนี้บอกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพล ตำรวจตรี นันทวุฒิ วุสวรรณละอองนะครับซึ่งก็เป็นผู้การจังหวัดปราจีนบุรีได้ส่งชุดสืบสวนออกติดตามจับกุมนายองค์อาจซ้ำมัด เอ่อซับซับมั่นนะไม่ใช่มาซ้ำมั่น นายองค์อาจซับมั่นอายุยี่สิบสี่ปีครับเป็นชาวตำบลรับรออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาครับ ฐานร่วมกันปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมหลอกซื้อรถยนต์ยี่ห้อ เอ็ม จี จากพนักงานฝ่ายขายของบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครจำนวนนะฮะ สิบแปดคันครับ ส่งมอบไปแล้วสิบหกคัน โดยจ่ายเป็นเช็คเงินสดของปลอม คือเช็คนี่เป็นเงินสดแต่ว่าของปลอมแต่ละใบมีมูลค่าเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นครับเพราะเป็นของปลอมแต่ว่าตีเช็คให้ เบื้องต้นนี้ผู้ต้องหายังคงหลับหลบหนีครับแต่ว่าเจ้าที่นี่สามารถตรวจสอบจากระบบ จี พี เอส ติดตามจนพบรถ หนึ่งในสิบหกคันคือเป็นรถกระบะสี่ประตูสีบรอนเทา เลขทะเบียนป้ายแดงนะครับถอถุงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลรับรออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นบ้านของพ่อแม่ของผู้ต้องหาครับโดยอ้างว่าลูกชายบอกว่ารถ ซื้อรถเงินสดมาให้ใช้ครับไม่รู้ว่าเป็นรถที่ถูกหลอกซื้อมานี่พ่อแม่บอกนะครับ และก็ความคืบหน้าล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กนะฮะผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเปิดเผยบอกว่าในคดีนี้จากการตรวจสอบระบบ จี พี เอส พบว่ามีรถอยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจำนวนสี่คันด้วยกัน และก็ตามยึดได้หมดแล้วครับประกอบไปด้วยรถ เอส ยู วี รุ่น ซี เอส นะฮะ แซด เอส สีดำ ทะเบียนป้ายแดงนะครับถอถุงหนึ่งแปดศูนย์แปดครับ กรุงเทพมหานคร และก็รถ เอส ยู วี รุ่น ซี เอส สีดำและทะเบียนป้ายแดงลอลิงแปดห้าศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร และก็รถยนต์ เอส ยู วี รุ่น ซี เอส โอ้โห นี่แกชอบรุ่น ซี เอส นะฮะ อย่างเดียวเลยนะฮะ สีดำคัดเลขป้ายทะเบียนฮอนกฮูกหนึ่งแปดเจ็ดสี่นะครับ กรุงเทพมหานคร และก็สุดท้ายคือเป็นรถกระบะสี่ประตูรุ่น Extender ครับ สีบรอนซ์เทาป้ายทะเบียน ยอยักษ์ศูนย์แปดสี่เก้า กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นนะฮะได้มีการนำรถทั้งหมดส่งมอบให้กับตำรวจภูธรภาคสองเข้าสู่กระบวนการในคดีครับ นอกจากนี้รถที่เหลืออยู่ในท้องที่ของสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนสองคัน และก็สถานีตำรวจภูธรบางละมุงสามคัน ปราจีนบุรีหนึ่งคัน เป็นรถกระบะสี่ประตูสีบรอนซ์เทาและทะเบียนป้ายแดงถอถุงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์กรุงเทพมหานคร และก็อยู่ที่สระแก้วหนึ่งคัน และก็กรุงเทพอีกห้าคันครับ จากการสอบถาม หนึ่งในผู้ครอบครองรถเปิดเผยบอกว่าได้รู้จักผู้ต้องหามาระยะหนึ่ง โดยทาบทามให้มาช่วยงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะเปิดตัว พร้อมนำเซลล์ขายรถ มาลงดูพื้นที่ครับ หลังจากตกลงจะร่วมงานกันนะครับ ผู้ต้องหาก็ได้ออกรถป้ายแดง ทยอยให้นำมาใช้ฟรีครับ ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคม ก็รู้สึกแปลกใจ หลังจากที่นำรถมาใช้นะครับ ไม่นานก็ถูกตำรวจตามมายึดรถครับ โดยไม่คิดมาก่อนว่าผู้ต้องหาที่ทำทีเป็นเจ้าของบริษัท จะเป็นมิจฉาชีพหลอกซื้อรถมา โดยไม่ทราบว่าทำไปเพื่ออะไรครับ นี่ฮะ ทุกวันนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับ คือไปติดต่อทาบทามเข้ามาทำงานในบริษัท เรื่องของอสังหาริมทรัพย์และจู่ๆก็ถอยรถใหม่ป้ายแดงมาให้เขาใช้ฟรีๆครับ คนนี้ก็รับมาอีกคนหนึ่งก็เป็นพ่อแม่ บอกว่าซื้อรถเงินสดมาให้พ่อแม่ใช้ แต่ปรากฏว่าใช้เช็คปลอม มีมูลค่าเพียงแค่หนึ่งบาทเองครับ เขาก็มีการแจ้งความตำรวจแล้วก็ตามจับไม่ไม่น้อยนะครับทั้งหมดครับ ทั้งหมดสิบแปดคัน แต่ว่าส่งมอบไปแล้วสิบหกคันครับ ตามยึดคืนมาได้ตอนนี้ครับ และก็ตัวผู้ต้องหาเองก็หลบหนีไปครับ จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร <laughs> นี่เป็นงงฮะ ตำรวจก็งง คนที่รับรถเอาไปใช้ก็งง ก็เพิ่งรู้จักกันครับ แล้วเอารถมาให้ใช้ ทำไปเพื่ออะไรครับ นะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถแล้วนะครับ เป็นรถที่ซื้อเองจะซื้อเงินสดหรือว่าซื้อเงินผ่อนนะครับ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับ มีรถแล้วต้องการที่จะตรวจเช็คนะครับ ไปนี่ครับ ถาวรไปที่ทางด้านอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นอู่ซ่อมแซมรถยนต์นะครับ เครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณ เป็นการเพิ่มสมรรถนะเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณ ด้วยอะไรและก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถเลือกได้ พร้อมทั้งการรับ ติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรนะครับทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ล่าสุดนี้อุบลเซอร์วิสครับเปิดบริการเป็นตรอครับ เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดและก็ให้บริการแบบ one stop service นะครับนั่นคือเป็น มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล จี เอ่อ แอล พี จี เอ็น จี วี ครับ รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์คือ รับฝากต่อทะเบียนฟรีครับ นี่มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนรถมาเอกสารมาคนมาเงินมาครับที่เหลือจัดการให้ พอบริหารจัดการเรียบร้อยเสร็จสรรพโทรแจ้งให้มารับเอกสารคืนได้แล้วครับต่อให้เรียบร้อยครับ ง่ายจริงๆครับโทรสอบถามครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่อยากจะตรวจสุขภาพทีนี้ครับโดยเฉพาะการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่มีญาติมาเยี่ยมมาจากพื้นที่สีแดงมาจากจุดเสี่ยงตนเองก็มีอาการครับ สงสัย อยากตรวจไปตรวจที่ไหนดีครับไปนี่ฮะทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่ ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ว่าสามารถตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ โดยเขามีวิธีการครับหนึ่งคือแบบ Rapid Test เป็นการตรวจ หาภูมิต้านทานของร่างกายคือถ้าเผื่อใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับประมาณ หกถึงเจ็ด วัน ร่างกายจะมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาถ้าเผื่อเราตรวจเจอภูมิต้านทานนะครับก็แสดงว่าคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นการตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็จากเลือดรู้ผลเร็วครับภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงแต่ปัญหาคือเรา จะต้องติดเชื้อมาแล้ว หกถึงเจ็ด วันถึงจะตรวจเจอภูมิต้านทานดังกล่าวนะครับ วิธีที่สองครับเป็นการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับเป็นการตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็ลำคอเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงครับอันนี้รู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมง ค่าตรวจนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลเรียบร้อยครับโทรสอบถามรายละเอียดนะครับเพื่อความมั่นใจ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่แห่งเดียวของอีสานใต้ที่ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องทั้งอุปกรณ์ทันสมัยและก็ทีมงานนะครับเรียกว่ามืออาชีพครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็น ลูกค้าของอุบลการแว่นนี่ก็มายาวนานนะครับกว่า นะฮะสี่สิบปีแล้วครับด้วยความเชื่อมั่นในอุบลการแว่นครับนะฮะท่านเองก็สามารถที่จะไปได้เช่นเดียวกันครับ